ผมว่ามันก็หล่อขึ้นนะ เพราะว่ามันมันมันแบบแล นะครับยินดีรับสู่ SUZUKI เบส Thailand นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามา เปลี่ยนนะผมเป็นกรอบไฟเลี้ยวสีใสนะ เพิ่มความหล่อให้น้องเบสนะผม ก็คือได้มาจากในกลุ่มนะผม ก็ได้มาชุดหนึ่งหกสิบบาทนะผม แต่ว่าราคา ถ้าถ้าไปหาตาม อ่าตามเพจตามอะไรน่าจะไม่มีแล้วนะผมไฟเลี้ยวสีใสนะส่วนมากก็จะเป็นสีส้มพวกนี้นะผมแต่ตอนนี้ผมได้เก่าเก็บมานะ พี่ชายเขาแบ่งมาให้ผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เฟซไปให้นะผม เดี๋ยวจะมาดูนะผมว่ามันจะหล่อแค่ไหนนะผม อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นสีไฟสีส้มนะผม เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูก่อน นี่นะ หลอดไฟข้างในมันก็จะเป็นไฟสีธรรมดานะ อันนี้ผมถอดนอนไปแล้วเนาะ นี่นะ มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่หลอดสีเหลืองนะผม มันจะเป็นสี ออกขาวๆเหลืองๆนวลๆธรรมดานะ พอใส่กับไฟใส่มันจะยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เลยผมน่าจะต้องได้เออ <coughs> ซื้อหลอดไฟสีเหลืองมาใส่นะผมหลอดไฟที่เป็นพวกหลอดไฟสีนะ มันจะได้สีเหลืองแล้วก็มองเห็น เดี๋ยวมาให้ดูว่ามันจะหล่อขึ้นไหมนะผม อ่าเป็นไฟสีใสละ นี่นะผม ก็จะประมาณนี้เลยนะ มาเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ไฟมันจะไม่ออกเหลืองนะผมมันจะออกขาวๆนะ อ่าโอเคครับผมก็ วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะผม ก็พามาดูเฉยๆนะผมว่าใส่ไฟสีใสเนี่ยมันจะหล่อขึ้นแค่ไหนนะผม ผมว่ามันก็หล่อขึ้นนะเพราะว่ามันมันมันแบบแลดูใหม่ขึ้นนะผม นะ อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับ